ลัคนาราศีมิถุน ผ่านมรสุมเรื่องร้ายในชีวิตครบทุกด้าน ต่อจากนี้มีแต่เรื่องดีในปี 2564 นี้ เป็นอย่างไรไปชมกันนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอเอกสิบดาว ช่องพี่หมอจะแนะนำการดูดวงโหราศาสตร์ในระบบ 10 ลัคนา ซึ่งจะแตกต่างจากดวงราศีจักรทั่วไป รวมถึงการแก้ไขดวงชะตาโดยใช้จังหวะดาวเคลื่อนย้าย และเคล็ดลับเสริมดวงต่างๆ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีนะครับที่ต้องบอกเลยว่าเจอเรื่องร้ายมาครบทุกด้านเลยนะครับเริ่มจากเสียเงินเป็นหนี้จนหมดตัวเสียของรักรอบตัวเราไปหมด บ้านรถของมีค่าแม้แต่คนรักที่คบกันมานานยังต้องจากกันไปเลยนะครับ รวมถึงพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ต้องเสียท่านไปเช่นกันนะครับ จุดเริ่มต้นเริ่มจากในวันที่ 4 สิงหาคม 2560 นะครับ ดาวเจ้าการเรื่องร้ายก็คือพระราหูย้ายเข้าเรือนทรัพย์นะครับ จุดนี้คือจุดพยากรณ์ราหูค้นทรัพย์นะครับ ทำให้หลายๆคนในช่วงนั้นประสบปัญหาเรื่องเงินหนักมาก ที่บอกว่าหนักมากเพราะทุกอย่างที่ต้องใช้เงินมันจะติดขัดนะครับ เช่นบ้านรถ รายได้ และทุกอย่างที่เกี่ยวกับเงินมีผลหมดนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาจนถึงในปี 2563 เลยทีเดียว และถูกซ้ำด้วยดาวเสาร์นะครับในวันที่ 1 ธันวาคม 2560 ดาวเสาร์ย้ายเข้าเล็งจุดเกิดนะครับทางภาษาโหรเรียกว่าดวงแตก และต้องทนทุกข์ด้วยอำนาจของดาวเสาร์ในรอบวงโคจร 2 ปีครึ่งเลยทีเดียว ครั้งนี้พระเสาร์ให้โทษเรื่องคู่ครองความรักโดยตรงนะครับ หลายๆคู่ต้องแยกทางหย่าร้างเลิกลากันไป บางคู่จากกันไปแบบงงๆ เงียบกันไปติดต่อไม่ได้กันอีกเลยก็มีเยอะมากเลยนะครับ หลายๆคนช่วงนั้นว่าหนักแล้ว แต่ยังไม่จบนะครับ เพราะในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2562 พระราหูย้ายขึ้นทับลัคนา เพิ่มความร้ายให้อีกแบบเต็มๆ และจุดนี้ทางโหรเรียกว่าดวงแตกละเอียดนะครับ และทุกอย่างที่พี่หมอได้บอกไปช่วงต้นทั้งหมดเกิดขึ้นจากจุดนี้ครับ บางคนต้องตกงานย้ายงาน ย้ายบ้าน ติดคดีความเข้าเรือนจำ ย้ายเข้าโรงพยาบาล ประสบอุบัติเหตุ หรือต้องผ่าตัดแบบกระทันหัน บางคนเกิดเหตุกับสิ่งที่รักนะครับ ถ้าใครได้ฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับ พี่หมอต้องบอกว่า ทุกคนแข็งแกร่งมากนะครับ น้อยคนที่จะผ่านเกณฑ์ดวงชะตาแตกละเอียดแบบนี้มาได้ และยินดีด้วยกับการผ่านบททดสอบครั้งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ และนับจากนี้จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วนะครับ เพราะในวันที่ 29 มีนาคม 2564 ดาวพฤหัสบดีดาวแห่งความสำเร็จและความสมหวัง ย้ายเข้าราศีกุมนะครับ และเป็นภพสุภะซึ่งให้ผลทางเจริญรุ่งเรืองของชีวิตนะครับ นับจากนี้การเงินการงานความรักจะกลับมาดีแบบพลิกผัน และชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แบบไม่มีอะไรมาขวางแล้ว เพราะพระราหูและดาวเสาร์ตกภพเสียแบบนี้ทางสะดวกแน่นอนครับ พี่หมอยืนยันและอยากให้ทุกคนมั่นใจว่าสิ่งที่เจอมาทั้งหมดไม่มีอะไรร้ายกว่านี้แล้วนะครับ และเรื่องดีๆทุกอย่างกำลังจะเข้ามาตลอดปี 2564 นี้ สรุปแล้วชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับในปี 2564 ชีวิตจะดีขึ้นมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนสู้ต่อไป ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแล้ว จุดต่ำสุดของชีวิตทุกคนได้ผ่านไปหมดแล้วนะครับ อย่ากลัวกับความผิดหวังและไม่กล้าที่จะทำอะไรนะครับ เพราะสิ่งที่คุณผ่านมาไม่มีอะไรหนักกว่านี้อีกแล้ว ก้าวขาและเดินหน้าต่อด้วยความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และจะทำให้ชีวิตดีขึ้นแน่นอนครับ สิ่งสำคัญในระบบ10ลัคนาจะยึดดาวทั้ง10ดวงในดวงกำเนิดเป็นสำคัญ เพราะมันคือดาวตั้งรับและบอกเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเราตลอดชีวิต แต่ละคนได้รับผลแตกต่างกันไป ถ้าท่านใดสนใจจะตรวจดวงชะตาแบบละเอียด พี่หมอจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ พร้อมทั้ง Facebook Group เพื่ออัปเดตดาวเคลื่อนย้ายเข้ามาทักทายกันได้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ